สำหรับใครที่มีปัญหาไม่สามารถติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในป่าในเขาในสวนในไร่นะครับ อยากใช้ Wi-Fi อยากมีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับ วันนี้ผมมีตัวนี้เลยฮะ D-Link 4G router ใส่ซิมได้ครับ สำหรับเจ้าตัว D-Link ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อง่ายมากเลยนะครับ แค่คุณมีซิมอินเทอร์เน็ต 4G เสียบเข้าไปที่ตัวกล่องเราเตอร์นะครับ เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย หรือคุณจะตั้งค่าก็ตั้งค่าง่ายๆครับ ผ่านสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ รับรองเป็นซิมใหญ่ปกตินะครับผม ถ้าใครมีซิมนาโนอยู่นะครับ ก็ใส่อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ตอนที่คุณซื้อซิมนะครับถามว่าในชุดนี้มีตัวแปลงอะแดปเตอร์ให้ไหมมีครับ แต่ว่าแนะนำให้ใช้อะแดปเตอร์ที่เราซื้อตอนที่เราซื้อซิมดีกว่านะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้เวลาใส่ซิมเข้าไปบางทีมันชอบค้างนะฮะ แกะออกมานะครับ ก็จะมีตัวเราเตอร์ครับผม นี่เราเตอร์ D-Link นะฮะ รุ่น M920 แล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ อะแดปเตอร์เขาจะให้อะแดปเตอร์มาเป็น 12 วัตต์นะครับผม 12 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ 12 วัตต์ให้มานะฮะ สายค่อนข้างยาวอยู่นะครับ แล้วก็ มีสายแลนมาให้นะฮะ สายแลนมาให้ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แนะนำอย่าใช้นะครับ ให้ใช้อะแดปเตอร์ที่ซื้อมากับซิมนะครับ ตัวนั้นน่ะจะดีที่สุดนะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวกล่องอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก manual คู่มือต่างๆนะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวเราเตอร์ตัวนี้ดีกว่าครับผม ตัว D-Link ตัวนี้นะครับ มีความเร็วอยู่ที่ N300 นะฮะ ก็คือตัว N300 เนี่ยมันเป็นความเร็วของตัวเราเตอร์นะฮะ เวลาเราเสียบช่อง WAN นะครับ เสียบเป็น router mode นะครับผม แต่ตัวนี้รับรองเป็น 4G ดาวน์โหลดอยู่ที่ 150 เมกะบิตนะครับผม แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ 50 เมกะบิตนะครับ ก็คือมาตรฐาน 4G ทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเราเตอร์นี้ไปเป็น Access Point เป็นเราเตอร์นะครับ โหมดได้นะครับ ผ่านตัวช่อง WAN นะฮะ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ N300 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีทั้งหมด 4 เสาเป็น 4 เสาแท้นะครับ 2 เสาจะเป็น 2 เสา 4G แล้วก็ 2 เสาอีกอันนึงจะเป็น 2 เสา Wi-Fi นะครับ ในนี้จะมีสายไฟเป็นเสาแท้ๆนะครับ ไม่ใช่เสาปลอมแน่นอนนะฮะ แล้วก็ครอบคลุมสัญญาณได้ดีนะครับ แล้วก็มี VPN นะฮะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้สูงสุดถึง 32 อุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือถือแท็บเล็ต ทีวีนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รับรองสูงสุดที่ 32 เลยนะครับผมตัวเราเตอร์นะครับ รับรอง 4G ทุกค่ายนะครับ มีคลื่นสัญญาณเป็น 2,100 1,800 850 นะครับ 1,600 900 และ 800 เมกะเฮิรตซ์นะครับผมที่เป็น SDD นะ ส่วน TDD LTE จะรับรองเป็น 2,300 2,600 2,500 นะครับเมกะเฮิรตซ์ส่วน WDCMA หรือ 3G นะฮะ 3G ก็จะเป็น 2,100 900 แล้วก็ 850 แทบจะครอบคลุมทุกค่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC หรือ True นะฮะ หรือค่ายลูกที่เป็นพวก Gomo หรือเป็น Line นะครับ ก็รับรองครอบคลุมหมดเลยนะครับ ใช้ได้ทุกซิมทุกเครือข่ายนะครับ สำหรับวัสดุเจ้าตัว D-Link รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบพลาสติกด้านนะครับผม ด้านบนจะเป็นแบบด้านนะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆสามแฉกนะครับ ด้านบนตัดทำให้ดูหรูหรานะครับผม แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆ อยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวเราเตอร์กันนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดตัวเราเตอร์ แล้วก็ ช่องเสียบไฟนะครับ DC 12 โวลต์นะฮะ แล้วก็ปุ่ม WPS และช่อง Reset นะครับสำหรับ Reset กรณีเราจำรหัส Wi-Fi ไม่ได้ สามารถมา Reset ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ช่องใส่ซิมครับ เป็นแบบซิมปกตินะฮะ แล้วก็จะมีช่อง LAN นะครับ3รู ช่อง LAN 3รูนะครับ ช่องสุดท้ายเป็นช่อง WAN นะครับ WAN สำหรับไฟสถานะทั้ง 10 ดวงของตัว D-Link รุ่นนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านหน้านะครับผมประกอบไปด้วย power นะครับ อันแรกเลยเป็น power นะฮะเช็คว่าตัวเราเตอร์นั้นทำงานอยู่หรือไม่นะครับ ต่อมาจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือลูกโลกตรงนี้จะบอกสถานะว่าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมมีอินเทอร์เน็ตวิ่งไหม ต่อมาครับเป็นช่อง LAN นะครับ เป็นไฟสถานะของช่อง LAN นะครับ มี 3 มี 2 มี 1 นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ ตัวเราเตอร์นี้ปล่อย Wi-Fi อยู่หรือไม่นะครับผม แล้วก็ปุ่ม WPS นะครับ สถานะของไฟของ WPS นะฮะ แล้วก็สถานะของคลื่นนะฮะ คลื่นว่ามีคลื่นเต็มหรือเปล่านะครับ จะมี 2 ขีด 3 ขีด แล้วก็ 4 ขีดครับผม เดี๋ยวเราเริ่มทำการเชื่อมต่อเราเตอร์ 4G D-Link รุ่นนี้เลยครับ สิ่งที่คุณต้องมีนะครับ ต้องมีซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย สมัครโปรอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซิมเป็นซิมแบบปกตินะครับ ซิมใหญ่ วิธีการใส่นะฮะ หันด้านหลังของตัวเราเตอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็เอาด้านซิมที่เป็นด้านสีโลโก้ครับขึ้น แล้วก็ด้านทองแดงลงนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องซิมแบบนี้ ใส่เข้าไปครับ มันยังใส่ไม่สุดนะครับ เราจะต้องเอาเล็บจิกเข้าไปครับ มันจะเป็นสปริงล็อกเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันเลยครับ คลี่อะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยนะฮะ คลี่สายไฟออกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เสียบปลั๊กนะครับในช่อง power ตรงนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟครับ กดปุ่ม power ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับ ไฟสถานะเปิดเครื่องขึ้นแล้วนะครับ สีน้ำเงิน รอไฟสัญญาณมาก่อนนะครับ ตัวเราเตอร์ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณจากซิมขึ้นมาก่อนนะครับ สัญญาณจากซิมมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่3ขีดนะครับยังไม่ขึ้นเต็มนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมรีวิวอยู่ชั้นใต้ดินของห้างนะครับตัวซิมตัวนี้ที่ผมใส่ไปซิมของค่าย ais นะครับซิมความเร็วอยู่ที่10เมกะบิตนะครับ หยิบมือถือขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัว D-Link ก่อนเลยนะครับผมให้เราไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็ไปที่ Wi-Fi หาสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อว่า D-Link ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ D-Link M920 คือชื่อรุ่นเลยนะครับผมจากนั้นนะครับกดเชื่อมต่อ เขาจะขึ้นมาถามรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านที่มากับโรงงานนะครับดูง่ายๆเลยครับพลิกด้านตัวกล่องเราเตอร์ขึ้นมาครับแบบนี้ คุณจะเห็น Wi-Fi key นะครับ Wi-Fi key จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเราเอารหัส Wi-Fi key ตัวนี้มากรอกได้เลยครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับเชื่อมต่อเลยฮะ เชื่อมต่อแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะฮะ แต่ผมจะลองเปิด YouTube นะฮะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาใช้งานได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเชื่อมต่อกล้องของแบตเตอรี่นะฮะเป็นรุ่นของ Plus ครับ
เดี๋ยวผมจะลองปรับคุณภาพของวิดีโอนะครับ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับตอนนี้คุณจะได้เป็นตัวกล้องและตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับสำหรับกล้อง
เป็นแบบ Full HD นะฮะ
เราก็จะมีสายชาร์จครับสายชาร์จ ครับ
ก็ดูได้นะครับดูได้ปกติเลยครับผม
ที่ยึดเข้ากันนะครับกับขาตัวนี้ แล้วก็มีชุดน็อต
ตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับพอดีรหัส Wi-Fi ที่เขาตั้งมาพิมพ์ยากเหลือเกินนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับเราจะต้องเชื่อมต่อสัญญาณตัวเราเตอร์นี้ก่อนนะครับจากนั้นนะฮะให้เราเปิด Google Chrome นะฮะหรือเบราว์เซอร์ในเครื่องนะครับเปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็พิมพ์ในช่อง address นะฮะว่า 192.168.0.1 นะฮะ 192.168.0.1 นะครับแล้วก็ไป มันจะเข้ามาหลังบ้านของตัวเราเตอร์นะฮะให้เราซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปนะครับ user admin ครับ admin ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ admin นะฮะส่วน password เอาที่ไหน password เราพลิกด้านหลังของตัวเราเตอร์อีกทีหนึ่งครับ ตัว password นะครับจะอยู่ในช่องนี้นะฮะนี่ช่องขวามือนะฮะขวามือตรงนี้ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ username admin password ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับกด login ครับ มันจะเข้ามาข้างในนะครับแบบนี้เลย นะครับหน้าแรกก็จะเจอกับ Setup Wizard นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชื่อและ password เทคนิคนะครับแนะนำให้เปลี่ยน password ก่อนเปลี่ยนชื่อนะครับเพื่อที่จะต้องไม่นั่งพิมพ์ตัวรหัสแปลกๆซ้ำสองรอบนะฮะ ให้เราซูมนะครับไปตรงคำว่า setting ที่เป็นรูปประแจตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปกดคำว่า 2.4 Wi-Fi ครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า security นะครับมันจะอยู่หน้า basic นะฮะให้เราคลิก security นะครับเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่าน เลื่อนครับค่อยๆเลื่อนนะฮะค่อยๆเลื่อน คุณจะเห็นที่เป็นจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ pre-share key นะฮะตรงนี้กดเข้าไปเลยครับมันจะเป็นรหัส Wi-Fi ที่มากับโรงงานของตัว D-Link ตัวนี้นะครับเราลบไปเลยฮะเราไม่เอาเราจะตั้งรหัสผ่าน ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งแบบง่ายๆเลย8ตัวนะฮะขึ้นไปอะไรก็ได้มันก็จะง่ายเกินไปอ่ะ เติมข้างหลังอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กด Save และ and Apply นะครับ Save and Apply กดไปเลยครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ฮะสวับหน้าออกไปนะครับไปที่ตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะฮะ ไปที่ Wi-Fi D-Link ตัวนี้ถูกเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับมันจะขึ้นมาให้เราอะใส่รหัสใหม่นะครับ ถ้าเราไม่อยากรอนะครับกดตรงนี้กดลืมรหัสผ่านไปเลยนะฮะ กดลืมเครือข่ายไปเลยนะครับไม่จำหรือลบนะครับลบไปเลย แล้วก็ หาสัญญาณ D-Link นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ D-Link จากนั้นให้พิมพ์รหัสที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กดเช็คนะฮะถูกนะฮะแล้วกดเชื่อมต่อครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาเปลี่ยนชื่อนะครับของตัว D-Link นี้นะฮะ เข้าไปที่เดิมเลยครับ Browser Chrome ที่เราทำค้างไว้นะครับนี่ refresh ทีนึงนะฮะ refresh เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่เดิมเลยครับไปที่ตั้งค่ารูปประแจนะครับเลื่อนไปครับตั้งค่ารูปประแจ แล้วก็ไปเลือก 2.4G Wi-Fi นะครับจากนั้นเลื่อนเลยฮะ ให้หาคำว่า SSID นะครับมันจะขึ้นชื่อเราเตอร์นะครับ อันนี้นะคะ SSID ลบอันเก่าทิ้งเลยครับเราตั้งชื่อใหม่ ผมจะตั้งใหม่นะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับ ไปกด Save and Apply เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ฮะปิดไปเลยฮะเราไปที่ตั้งค่ามือถือแล้วก็ไป Wi-Fi ครับ แล้วก็ปิด Wi-Fi เปิดใหม่ รอชื่อใหม่ขึ้นมาเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ Love Thaiflix ที่ผมตั้งไปสักครู่นี้กดเข้าไปครับมันก็ยังถามหารหัสอยู่แต่โชคดีตรงที่ว่าเราเปลี่ยนรหัสตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็ใส่เลย เสร็จแล้วครับคราวนี้ก็จะเป็นชื่อที่เราต้องการและรหัสผ่านที่เราต้องการนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะมา test speed เน็ตอินเทอร์เน็ตกันสักนิดนึงนะฮะตอนนี้ผมอยู่ชั้นใต้ดินแต่ คลื่นสัญญาณผมน้อยไปหน่อยแต่ยังไงเราก็จะต้อง test นะครับ ผมมีแอป Speed Test อยู่ในเครื่องใช่ไหม ไม่เป็นไรเราดาวน์โหลดใหม่ได้ Speed Test นะฮะ แอปนี้ที่ใช้ประจำ โหลดเสร็จแล้วครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะ test นะครับ กดไปเลยฮะ test ครั้งที่1นะครับ ชั้นใต้ดินนะฮะ ping เยอะนิดนึงนะฮะ ping เยอะมาก81เน็ตวิ่ง7เมกนะฮะความเร็วอินเทอร์เน็ต10เมกะบิตนะครับ แล้วก็อัปโหลดนะฮะอัปโหลดพุ่งเลยฮะอัปโหลดพุ่งเลยนิดนึง พุ่งไป31นะครับ โปร อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด10เมกะบิตนะครับ ดาวน์โหลดตอนนี้7เมกะบิตนะครับแล้วก็ ping เยอะนิดนึง ping เยอะไปหน่อยเดี๋ยว test ใหม่อีกรอบครับ กากบาทนะครับ คราวนี้นะครับผมเอาเราเตอร์มาเสียบที่บ้านนะครับผมจากปกติที่อยู่ชั้นใต้ดินแล้วคลื่นสัญญาณจะไม่เต็มนะครับคลื่นประมาณ3ขีดนะครับแต่ก็ยังเล่น YouTube เล่นอะไรได้แต่ปกตินะครับผมแต่ทีนี้ผมอยากจะลองเช็คอินเทอร์เน็ตกับ ping นะครับว่ามันวิ่งได้ปกติหรือเปล่านะครับในสถานที่ที่แบบว่าไม่ได้อยู่ชั้นใต้ดินนะฮะอันนี้เป็นสถานที่ปกติแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะต่อสัญญาณ Wi-Fi เลิฟไทฟิกต่อแล้วนะครับคราวนี้อันนี้ผมปิด Mobile Data นะครับเช็คกันที่ Wi-Fi pure ๆเลย ผมจะลองใช้ Speed Test นะครับ เช็คดูนะครับว่าเน็ต มาเต็มไหมอันนี้เป็นเน็ตโปรโมชั่น ais 10 เมกะบิตนะครับ กดเลย โอ้ ping ลดเลยครับ ping แค่36นะฮะแล้วอินเทอร์เน็ตวิ่งโห วิ่งสูงอยู่นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ13เมกะบิตนะครับเดี๋ยวลองมาดูอัปโหลดนะครับว่าอัปโหลดจะ ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ อัปโหลดวิ่งแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ค่า ping แบบเริ่มโอเคแล้ว36นะครับก็คือค่า ping ยิ่งน้อยยิ่ง ตอบสนองหรือการเชื่อมต่อนั้นไวนะครับยิ่งค่า ping เยอะมันจะทำให้ delay หรือช้านะครับ คราวนี้นะครับผมจะลองเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กกับตัวเราเตอร์ 4G นะครับผมว่ามันสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยฮะเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ของตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของตัว 4G ใส่รหัสครับที่เราได้ทำการเปลี่ยนไปสักครู่นี้ เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับคราวนี้ผมจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะแล้วลองเข้าเว็บไซต์ดูนะฮะอันนี้เป็นเว็บของทางร้านนะครับ Thaiflix Gadget มาแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับเข้าเว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเปิด YouTube นะฮะ YouTube เปิด YouTube ได้นะครับคราวนี้เข้าเพจ Thaiflix นะฮะ ดูได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับคุณภาพนะครับลองปรับเป็นแบบ Full HD ดูครับ โอ้ดูได้นะครับปกติเลย ลองกอนะฮะฟึบ ดูได้นะครับดูได้เลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเช็ค speed test นะครับของตัวเราเตอร์นะฮะปิดแท็บก่อนนะฮะ เอาละเรามา ลอง test speed นะครับกับอินเทอร์เน็ตนะฮะอินเทอร์เน็ต10 เมกะบิตนะครับตรงนี้ Start Test ครับ อันนี้ test ในชั้นใต้ดินนะครับ โอ้อินเทอร์เน็ตวิ่งนะฮะวิ่งขึ้นอยู่นะฮะ10 20 40แต่เดี๋ยวลองมาดูสรุปทีเดียวดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่ครับ ได้46 เมกนะครับ46 เมกะบิตเอ๊ะโปรนี้เป็นโปร10 เมกนะฮะวิ่งเกินนะฮะ อัปโหลดครับอัปโหลดอยู่ที่10 20นะครับ อันนี้สุดท้ายนะครับ test ping ครับ ค่า ping อยู่ที่ 22 นะครับ ดาวน์โหลด 46.99 นะครับ อัพโหลดอยู่ที่ 19.75 นะครับผมเดี๋ยวเราจะเมื่อกี้เราลองกับคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองกับชุด Wi-Fi Kit ที่เป็นชุดกล้องวงจรปิดที่มีกล้องทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเชื่อมต่อแบบไร้สายนะฮะ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสถานะครับ ว่าตอนนี้ตัวกล้องได้ออนไลน์อยู่หรือเปล่า ไปที่เครือข่ายตอนนี้ตัดการเชื่อมต่อนะครับ ตัวสีแดงเลย ตอนนี้ไม่มีการเชื่อมต่อ ไม่สามารถดูออนไลน์ได้คราวนี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมผ่านสายแลนนะครับ เรามาดูกันว่าสามารถดูกล้องผ่านมือถือตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับคราวนี้ผมจะต้องทำการเสียบสายแลนนะครับ เข้าตัว กล่อง 4G ตัวนี้นะครับ มันจะมีช่องแลน1 2 3 แล้วก็ช่อง WAN นะครับ ให้เราเสียบช่องแลน เสียบไปฮะ พอเสียบเสร็จแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ไปเสียบที่ตัวกล่องบันทึกของตัว Wi-Fi Kit เสียบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นที่ช่องสายแลนนะครับ เราก็มาดูไฟสถานะด้านหน้านะครับ ให้ไฟสถานะของสายแลนขึ้นก่อนนะครับ คือช่องที่1ที่ผมเสียบไป อันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัว เครื่อง คลิกขวาติดตั้งระบบเครือข่าย เครือข่ายสุขภาพนะครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ ตัวเราเตอร์ออนไลน์แล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะดูผ่านมือถือ ผมจะทำการเพิ่มกล้องนะครับ บวก สแกน QR Code หน้า ได้ละ เรียบร้อยครับ ตัวกล้องออนไลน์ เขาดูได้เลยครับ นี่ภาพมาเหมือนกันเลยนี่ครับ นี่ สามารถดูกล้องออนไลน์ได้แล้วนะครับ ผ่านตัวเราเตอร์ 4G ตัวนี้
เป็นไงครับเชื่อมต่อง่ายไหมครับ มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเชื่อมต่อตั้งค่าต่างๆของตัวเราเตอร์ 4G ตัวนี้ได้เลยนะครับ คุณสามารถไปเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือเป็นสมาร์ททีวีอุปกรณ์ที่ต้องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถจะมีอินเทอร์เน็ตในบ้านของเรามี Wi-Fi ในบ้านของเราใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเราเตอร์ 4G D-Link M920 รุ่นนี้รับประกัน 3 ปีเต็มนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับ Line My Shop หรือเพจ Thaiflix Gadget ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ